สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ แอดมินก็ให้อยู่ที่ สอง กับ ห้า นะครับผม สำหรับ สอง ดับไปนะครับผมมาเฉพาะ ห้า สำหรับ ห้า มา หกห้า นะครับผมในรอบพิเศษ และก็ แปดห้า สายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับในรอบปกติมา ห้าเจ็ด ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินใจอยู่ที่ หนึ่ง กับ สอง หนึ่งมี หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด และก็ หนึ่งแปด สำหรับ สอง นะครับผม สอง มี สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก และก็ สองเจ็ด สำหรับตัวกัน สี่เจ็ด สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัว สามหนึ่งสี่ สี่หนึ่งแปด ห้าสองสาม แล้วก็หนึ่งสองหก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ